เรื่องเล่าผี ตอน
ปอบหมาหัวผี สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน ผมชื่อรีโมท วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนๆจากเหตุการณ์จริงที่ผมได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเองครับ คือย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมยังเรียนอยู่ชั้นม.ต้น ตอนนั้นผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด และผมก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงเอามากๆผมมีพี่ชายที่เล่นกีตาร์เก่งอยู่คนหนึ่ง แกชื่อว่าพี่วิทย์ เวลาว่างหลังเลิกเรียน ผมจะชอบไปนั่งร้องเพลงอยู่บ้านพี่วิทย์เป็นประจำ บางทีผมก็อยู่จนถึงค่ำ แต่บางวันถ้ามันดึกมากๆผมก็นอนกับพี่วิทย์ซะเลย และสถานที่นั่งร้องเพลงของพวกผมนั้น ก็คือเถียงนาเก่าๆที่อยู่หน้าบ้านพี่วิทย์นั่นเองครับ แล้วพอถึงช่วงฤดูข้าวออกรวงของปีนั้น ผมก็ได้ยินข่าวมาจากคนเฒ่าคนแก่ เขาเล่าถึงเรื่องของผีปอบที่ออกอาละวาดในหมู่บ้านผม และช่วงนั้นก็มีคนในหมู่บ้านตายลงไปแบบไม่ทราบสาเหตุถึงสองคนภายในเดือนเดียว แต่ตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้สนใจคำพูดที่คนเฒ่าคนแก่เขาคุยกัน ผมยังไปเที่ยวเล่นที่บ้านพี่วิทย์อยู่เหมือนเดิม แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนั่งร้องเพลงอยู่บ้านพี่วิทย์ จู่ๆยายผมก็โทรมาบอกว่า มีคนในหมู่บ้านตายลงอีกแล้ว ให้รีบกลับบ้านตอนนี้เลย และยายก็ได้พูดถึงปอบ ที่มันมักจะเดินรอบหมู่บ้านในตอนกลางคืน บางครั้งคนในหมู่บ้าน ก็เห็นเป็นคนแก่ตัวเล็กหลังค่อม เดินท่อมท่อมท่อมไปตามทางในหมู่บ้าน บางคนก็เห็นเป็นหมาดำตัวใหญ่ หรือที่หลายคน บอกว่ามันคือหมาผีปอบนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่ายายจะเล่าให้ฟังอย่างนั้น ผมเองกลับไม่ได้สนใจอะไร ก็เลยพูดตัดรำคาญไปว่า ครับครับกำลังจะกลับ แล้วยายก็วางสายไป และค่ำนั้น ผมก็ได้นั่งร้องเพลงอยู่กับพี่วิทย์เพลินไปหน่อย กระทั่งเวลาได้ปาเข้าไปจนเกือบเที่ยงคืน พอผมนึกขึ้นมาได้ ก็บอกพี่วิทย์ว่าจะกลับบ้านแล้ว แต่ด้วยความที่พี่วิทย์แกเป็นห่วง ก็เลยบอกให้ผมนอนที่บ้านพี่ก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ ตอนนี้มันดึกแล้ว แต่ผมก็บอกพี่วิทย์ว่า ผมกลับได้อยู่พี่ จากนั้นผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านพี่วิทย์ ซึ่งระหว่างทางนั้นจะมีบ้านคนที่ปลูกห่างๆกัน สลับกับบางช่วงที่ถนนมืดมิดเต็มไปด้วยป่าทั้งสองข้างทาง แต่ผมเองก็ไม่ได้คิดกลัวอะไร เพราะว่าใช้ถนนเส้นนี้สัญจรเป็นประจำอยู่แล้ว ขณะที่ขี่รถมาใกล้จะถึงบ้าน จู่ๆผมก็รู้สึกตะหงิดใจขึ้นมา คล้ายกับว่ามันมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง และที่มันแปลกก็คือว่าคืนนี้ ผมรู้สึกเหมือนว่ามีคนกำลังวิ่งตามหลังมาตลอด พอผมขี่รถมาถึงหน้าบ้านแล้ว ผมก็ได้ลงจากรถเพื่อที่จะเดินไปเปิดประตูหน้าบ้าน แต่พอหันไปมองตามถนนที่เลยจากหน้าบ้านออกไป ผมก็สังเกตเห็นหมาตัวหนึ่งที่มันกำลังยืนอยู่กลางถนน โดยที่ระยะห่างระหว่างผมกับหมาตัวนั้น มันก็อยู่ไม่ไกลกันมากนัก ตอนนั้นผมก็แปลกใจ ว่าทำไมหมาตัวนั้น มันถึงยืนนิ่งๆ ไม่ขยับเขยื้อนตัวเลย พอเห็นอย่างนั้น ผมจึงได้ตวาดไล่มัน แต่ไม่ว่าผมจะไล่ยังไง มันก็ยังคงยืนนิ่งๆอยู่ท่าเดิม ตอนนั้นผมเลยตัดสินใจ เปิดไฟสูงหน้ารถสาดเข้าใส่มัน แล้วสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าผม มันก็คือหมาดำตัวใหญ่มหึมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมถึงกับขนลุกนั่นก็คือ หมาประหลาดตัวนั้น ร่างกายของมันนั้นเป็นหมา แต่หัวและใบหน้าของมันเป็นเหมือนใบหน้าของคนแก่ที่ดูช้ำเลือดช้ำหนอง คล้ายกับว่ากำลังบวมอืดอย่างเต็มที่ ในตาของมันเป็นสีแดงก่ำ และเส้นผมของหัวหมาตัวนั้นก็ปกลงมาที่ข้างแก้ม ซึ่งมันก็ยืนจ้องผมอยู่แบบนั้น สิ่งที่ได้เห็น มันทำเอาผมถึงกับยืนช็อกไปชั่วขณะ พอผมดึงสติกลับมาได้ ก็รีบวิ่งเผ่นเข้าบ้าน ไปหายายในที่นอน นั่งตัวสั่นระทึกด้วยความหวาดกลัว และทิ้งรถไว้ตรงหน้าบ้านนั่นเลยล่ะครับ พอยายเห็นอาการตกใจของผม ท่านเลยถามว่าเป็นอะไรเหรอ เอ็งไปเจออะไรมา ผมเลยได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ยายฟัง พอท่านเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว ยายก็รีบเอาสร้อยพระมาคล้องคอให้ผม แล้วรีบออกไปจูงรถเข้ามาไว้ในบ้าน พอถึงตอนรุ่งเช้า คุณยายก็รีบลุกขึ้นมาใส่บาตร แต่ผมนั้นกลับลุกไม่ขึ้น เพราะผมมีอาการไข้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะครับ แล้วคุณยายก็ได้เล่าให้คนข้างบ้านฟัง ว่าผมได้ไปพบเจออะไรมาบ้าง พอคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านได้รู้ข่าว เขาก็พากันมาผูกแขนเรียกขวัญให้ผม จนเต็มใต้ถุนบ้านเลยครับ แล้วอาการป่วยของผมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้น ผมก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นที่บ้านพี่วิทย์เกือบสามเดือนเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์จริง ที่ผมเคยได้ไปพบเจอมาครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆ จากคุณรีโมทด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ